โอเคครับ ตอนนี้ Pet Simulator 99 นะครับ ก็ได้อัปเดต 14 ออกมาให้เราได้เล่นกันแล้วนะ เมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้ว นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะลืมกันหรือเปล่าครับ ลืมเก็บไข่นี้กันหรือเปล่า ถ้าทุกคนลืมเก็บไข่นี้นะครับ อย่าลืมอัปเดตหน้านะครับ รีบเข้าเกมก่อนที่อีเวนต์ไฮเอกเนี่ยจะหมดนะครับ จะมาทุกๆอัปเดตนะครับ มาให้เราเนี่ยได้ใช้กันนะครับ ได้สุ่มหาไททานิกแบบฟรีๆนะครับหรือจะเอาไปขายก็ได้นะได้ตั้งอันละ600,000นะครับ ก็ได้ 20 อันก็หลายล้านอยู่นะ คุ้มๆนะครับ อันนี้ก็เป็น global event นะครับ ยืนตีเดี๋ยวก็ drop นะ เดี๋ยวก็เสร็จภารกิจได้มานะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ จะมาสรุปอัปเดตนะครับ แล้วก็จะมาสอนเล่นอีเวนต์ นะครับ จริงๆอีเวนต์มันก็ไม่ได้เล่นอะไรยากเท่าไหร่ นะครับ ก็อีเวนต์จะมาเป็นเครื่องเหมือนเดิม นะครับก็คือ Seashell Machine นะครับ เราสามารถรวมSeashell ตรงนี้เนี่ย Seashell แล้ว Seashell ตรงนี้นะครับ รวมกันนะครับ ก็จะได้เป็น Summer Gift อันใหญ่มานะครับวิธีการหานะครับ ก็พวกมินิเกมนะครับ แล้วก็ตีด่านสุดท้าย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับก็จะเป็นตีด่านสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะ drop มานะ เดี๋ยวผมเปิด Item Notification ก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวคงมีมานะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยทุกคนจะสังเกตว่าจะมีพวกตู้อะไรแบบนี้ นะครับนี่เห็นไหมจะมีตู้ให้ซื้อนะครับ rare enchant นะครับก็กดซื้อไปนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบว่าสุ่ม นะครับสุ่มของต่างๆนะครับจะอยู่ตาม map แบบนี้ นะครับให้เราได้กดสุ่มกันได้ นะครับฝั่งนู้นก็จะมีพวกไข่พวกบางทีจะมีเป็นพวกแบบเพชรฟรี นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ ก็นี่ ไหนวะมันจะมีจุดรับเพชรด้วยนะตัวนี้ก็ยังเป็นไข่เอา ล่วงอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดมีไททานิกบินได้เนี่ยจะสามารถบินในโลกนี้ได้หรือเปล่านะถ้าได้คือโกงมากๆครับโคตรโกงอ่ะ นี่ครับจะมีพวกทางไปมีไข่ให้สุ่มนะครับมี พวกของนะครับให้เก็บ นะเดี๋ยวผมพาไปดูมันจะมีเพชรอยู่ ชึบ นี่ครับสังเกตตรงนู้นนะครับมันจะมีเพชรนะครับเดี๋ยวผมไปก่อน ล่วงวะเนี่ย ล่วงอีกวะเนี่ย โอเคไม่ล่วงแล้ว ชึบชึบนี่ครับนั่นนะเห็นไหมเห็นไหมจะมีกล่องเพชรตรงนั้นนะครับเอาไว้ให้เก็บแล้วก็มีพวกโครงพวกไข่ให้เปิดนะครับเดี๋ยวพาไปดูโอ้โหล่วงแก นี่ครับไข่นะครับก็จะเป็นไข่นะครับจะมีโอกาสได้ฮิวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะเป็นคูณ2ฮิวนะครับได้ยักษ์ตัวนี้ แต่แนะนำว่าไปเปิดหนังสุดท้ายดีกว่านะครับมีโอกาสได้มากกว่า นะหรือว่าจะมาเป็นที่ Tiki Island ก็ได้ นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรใหม่ นะครับก็จะมีไข่ให้สุ่มนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีTiki Egg Hunt นะครับก็จะเปิดใน56 นาทีนะครับมีโอกาสที่เราจะได้ฮิวนะครับคูณ100นะครับโอ้โหก็เหมือนคล้ายๆ Backroom เลยนะครับได้เยอะมากๆตรงนี้นะครับมีทางขึ้นนะอย่างที่บอกนะมันมีทางขึ้นเกือบทุกด่านเลยนะครับ ก็ลองสำรวจนะครับลองขึ้นไปเดินดูนะว่ามันมีอะไรนะครับตัวนั้นก็มีไข่ให้เปิด เดี๋ยวผมลองเดินไปสักจุดนะไปตรงนี้แล้วกัน ดูซิว่ามันคูณเท่าไหร่นะครับ คูณ2นะครับอันนี้คูณ2โอเค เดี๋ยวเราไป <laughs> ล่วงอีก ล่วงอีกแล้วนะก็ประมาณนี้นะสำหรับ มินิเกมในนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับหรืออีเวนต์ใหม่นะมันเล่นไม่ยากครับเล่นไม่ยากอ่ะเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับจะมี สองฝั่งให้ไป เนี่ยผมก็ขึ้นไปก็เหมือนเดิมครับขึ้นไปสุ่มยักษ์นะครับผมขึ้นไปให้ดู นี่ครับจะมีไข่ให้สุ่มนะครับแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์การได้ฮิวที่เพิ่มขึ้น นะครับผมเดี๋ยวไปต่อ นี่ครับมีไข่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคูณ2อยู่นะครับมีโอกาสได้เจ้าอากอนี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ damage แรงสุดในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาแพงด้วยนะในส่วนของตัว Rainbow Shiny นะซึ่งผมก็ยังไม่มี นะครับประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่นอัปเดตนะครับไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากนะครับจริงๆมันมีตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับก็จะเป็นกล่องบอสนะครับให้ตี เนี่ยจะเกิดในอีก2ชั่วโมง54นาทีนะครับมีโอกาสได้ Pineapple Monkey นะครับน่าจะยังไม่ได้เข้าไปให้ดู เนาะก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับก็พยายามเก็บ seashell seashell ไม่ใช่ seashell seashell อะไรอีกแล้ววะ seashell นะครับเอามารวม นะครับผมก็จะมีโอกาสสุ่มได้ยักษ์นะครับแต่ถ้าคนงบน้อยนะครับแนะนำเอาไปขายดีกว่า นะครับจะเป็นผู้เล่นใหม่ เนาะแล้วก็ทางซ้ายนะครับจะมีเป็น global event นะครับอันนี้ก็จะได้เหมือนเดิมนะครับเป็นglobal event gift นะครับผมโอเคก็ถึงเวลาแล้วนะครับก่อนที่เราจะไป spoil อัปเดต นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนก็คือเปิดของฟรีก่อนนะครับทุกคลิปทุกอัปเดตที่ผมสรุปต้องเปิดก่อน นะครับเดี๋ยวผมขอหามุมเปิดให้มันแบบแจ๋วๆหน่อย ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม pet simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิปหรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจคุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับ เมื่อกี้นี้ผมเหมือนจะร่วง ผมอยู่บนภูเขาลาวานะตอนนี้ <laughs> เปิดบนนี้ดีกว่าไปไอ้มาได้โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดบนนี้เลยแล้วกัน แต่ว่ามันไม่เกี่ยวว่าผมว่า ไปเปิดตรงนู้นดีกว่าฮึบ โอเคอันนี้คูณ2เปิดตรงนี้แล้วกันนะตรงนู้นมันแสบตาเอามา เปิดก่อนดูเชิงหนึ่งอันหนึ่งอัน หนึ่งอันดูเชิงดูเชิง หยุดตีก่อนได้ไหมยักษ์มันขึ้นมาแทรกครับเดี๋ยวผมหยุดให้มันหยุดตีก่อนดีกว่า อ่ะเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคเก็บหมดแล้วนะครับมาเราจะเริ่มสุ่มกันเลยสุ่มกันรัวๆเลยครับคลิปจะได้ไม่นานเกินอ่ะ16ได้อะไรบ้าง ไททานิกมาไหม ไททานิกมาไหมคลิปนี้ ไม่มาเหมือนเดิมครับไม่มายักษ์ก็ได้ไหม ไม่มาเลยไม่มาอ่ะเปิดอีก16เปิดอีก16อ่ะ ไททานิกมา ขอตัวใหญ่ๆขอใหญ่ๆ ขอใหญ่ๆ ไหนวะ <laughs> หมดแล้ว เกลือเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเปิดถุงนี้หน่อยแล้วกันอ่ะ8ถุงอ่ะ16เลย16เลยอ่ะ สักตัวไหมได้สักตัวไหมโอ้ยเพชรล้วนๆ เพชรล้วนๆอิ่มๆอ่ะอิ่มๆอ่ะจุกๆเพชรเยอะมาก ได้ Glittering ได้ Demon Potion Damage Potion เอาง่ายๆเลยเกลือแหละอ่ะ เอางี้สุ่มวันนี้8สุ่มถุง8อ่ะ ได้อะไรบ้างมาดูนะครับ ฮิวสักตัวได้ไหมคลิปนี้ ได้ไหม ฮิวจากอะไรก็ได้ขอตัวหนึ่ง ไม่มาเลยเว้ย ไม่มีเลยอ่ะ สักตัวก็ไม่ได้อ่ะ ใจร้ายว่ะอันนี้เหลือ6สุ่มเลย อ่ะสุ่มเลยสุ่ม8เลย อ่ะมีไททานิกมีอะไรลอยไหมดูตรงจอนี้แล้วกันนะ โอ้ ไม่มีอะไรเลย ถามจริง โอ้โหโคตรเกลือ อ่ะหมดลัง หมดแล้ว หมดแล้ว เกลือทุกอัปเดตเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมขอฝากร้าน ZRG Shop ด้วยตอนนี้เราตัดมาที่ร้าน ZRG Shop นะครับก็มีบริการสุ่มฮิวนะครับ19 point 39 point แล้วก็29 point นะครับโอกาสได้ก็จะแตกต่างกันไป นะครับผมหรือว่าถ้าทุกคนไม่อยากสุ่มนะครับตรงนี้จะมีฮิวการันตีนะครับ99 point นะครับมีโอกาสได้หินและยักษ์ไม่ใช่หินและคอมสูงนะครับตรงนี้ก็จะได้ฮิว 100% นะครับไม่มีเกลือได้ยักษ์ 100% เหมือนกันนะครับไม่มีหินกับคอมก็คืออาจจะได้ตัวราคา100 ล้าน200 ล้านประมาณนี้นะครับหรือถ้าทุกคนไม่อยากได้ยักษ์นะครับเลื่อนลงมานะครับจะมีกล่องสุ่มเพชรนะครับ20 ล้านถึง200 ล้านในราคาแค่49 บาท นะครับผมบางทีเนี่ยคุณอาจจะสุ่ม49 บาทได้เพชร150 ล้านอิ่มๆเลยคุ้มๆนะครับตรงนี้ก็จะมีกล่องสุ่มเพชร5ล้านถึง50 ล้านนะครับไม่มีเกลือได้รหัสแน่นอนนะคุณอาจจะสุ่ม19 point ได้50 ล้านนะครับก็ต้องลองดู นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นฮิวทอง149 point นะครับบางตัวราคา200 ล้านก็มี นะครับตรงนี้จะเป็น Anime Defender นะครับไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้แต่ก็ขอพูดไปสักหน่อยละกัน เนาะประมาณนี้นะครับยังไงฝากร้านใต้คลิปด้วยนะครับ ZRG Shop นะครับตอนนี้เรามาที่เว็บไซต์ของ Big Games นะครับในเกม Pet Simulator 99 ในอัปเดตที่ 14 นะครับก็นี่เลยนะครับ Featuring นะครับก็เป็น Obby World นะครับก็จะมีเกาะใหม่นะครับมา 5 เกาะนะครับให้เราเล่นมินิเกมกระโดดไปนะแต่ถ้าให้ดีเนี่ยว้าไปดีกว่าครับเสียเวลากันเล่นนะบางทีร่วงหัวร้อนอีก แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับมีสัตว์เลี้ยงใหม่ทั้งหมด 12 ตัวนะครับแล้วก็มีฮิวใหม่ 2 ตัวนะครับเป็น huge Pineapple Monkey นะครับจับSun Agony ก็คือ 2 ตัวนี้เลย นะครับผมก็ Pineapple Monkey จะสามารถหาได้จาก สุ่มไข่นะครับมินิเกม Summer Gift นะครับแล้วก็ Summer Pack นะครับที่เป็น Forever Pack เก่า นะครับผมแล้วก็ Sun Agony เนี่ยหาได้จาก Summer Pack เท่านั้น นะครับอันนี้จะเป็นไข่ใหม่นะที่ผมได้พาทุกคนไปดู นะครับผมมีโอกาสได้ยักษ์ในคูณ 10นะครับเฉพาะที่มันเขียนว่าคูณ 10 นะ แต่จะคูณ 10 คูณ 100เนี่ยผมก็ไม่ได้อยู่ดีนะเกลืออยู่ดีงั้นข้ามไปเนี่ยจะเป็น Summer Event นะครับก็ให้เราเก็บ Seashells นะเพื่อเสร็จภารกิจ Summer Event นะครับแล้วก็ Summer Gift นี้นะครับอย่างที่ผมบอกไป นะผมจะได้นี้มาเปิดนะครับมีโอกาสได้ Huge Pineapple Monkey นะครับ Water Blaster สเก็ตบอร์ดใหม่ก็คือ Surfboard นะครับแล้วก็เป็นร้านขายของใหม่นะเป็น Summer Booth นะครับแล้วก็ and more ก็คือมีเยอะกว่านี้นะก็จะเป็นพวกหนังสือของเกลืออะไรพวกนี้ นะครับ นี่เป็น Seashell นะที่ผมพาไปดูนะครับ Seashell Machine นะครับที่รวมของ เนี่ยประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นมินิเกมที่ Create Hunt นะครับในนี้เนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีไข่แบบนี้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับมีไข่เยอะแยะไปหมดเลย ให้เราวิ่งไปดูนะครับว่าเราได้คูณ100หรือเปล่า ถ้าได้คูณ100ก็แจ๋วอะแจ๋วมากนะมีโอกาสที่เราจะได้ Pineapple Monkey นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นบอสนะครับก็เป็นกล่องบอสที่เราตีนะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ก็ยังคงได้ฮิวอยู่นะ ก็ได้ฮิวเหมือนกันเลยนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ ฮิวแปลกประหลาดนะก็ยังคงเป็น huge Pineapple Monkey ที่ได้จากพวกนี้อยู่นะก็คือมันเหมือนกันเลยครับแต่มินิเกมแค่ต่างกันอย่างที่บอกไป แล้วก็ Summer Pack อันนี้นะครับที่ผมบอกก็มีโอกาสได้ huge Sun Agony นะครับแต่ก็ยังมีโอกาสได้ Titanic Rich Cat อยู่นะ อันนี้เป็น Summer Booth นะครับเป็นมาในธีมของSummer นะครับ หน้าร้อน นะวันนี้เป็น surfboard ใหม่นะที่ผมได้บอกนะครับมีเอฟเฟกต์ฟองน้ำข้างหลังด้วย อันนี้ก็จะเป็นปืนฉีดน้ำนะครับแล้วก็ rank ใหม่นะตอนนี้ถึง rank 30 แล้ว นะครับผมก็จะมี setting clan ใหม่นะครับตอนนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนโลโก้ clan ตอนไหนก็ได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยน description ได้ด้วยก็คือคำอธิบายใน clan นะครับตรงนี้จะเป็นclan battle นะครับก็วิธีการเล่นเนี่ย เหมือนว่าจะให้เก็บกุญแจนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเก็บ prison key ถ้าถึงจะเพิ่มนะแต้มถ้าผมจำไม่ผิดนะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง collect the most prison keys นะก็ให้เก็บ prison key แต้มก็จะขึ้น นะครับอันนี้ก็จะเป็น summer decoration นะครับเป็นเปลี่ยนธีมใน trade นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับจะ มีการปรับนิดเล็กน้อยนะครับทุกที่เนี่ยไอ Diamond Party เนี่ยใช้ 5 ล้านนะที่มันเป็นฝนเพชรตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนจากฝนเพชร5ล้านเป็น 20 ล้านแล้ว นะครับแล้วก็ prison key นะครับหรือว่ากุญแจที่ใช้เปิดคุกเนี่ยสามารถเทรดได้แล้ว นะครับแล้วก็เพิ่มไม่ใช่เพิ่มลดโอกาสการ drop prison key ให้น้อยลง นะครับผมแล้วก็transfer to N นะครับอันนี้คือส่งตัวจากเพชรซิม X นะครับมาในเกมนี้นะจะหมดแล้ว นะครับผมแล้วก็อย่างอื่นจะเป็นแก้บั๊กนะครับแก้บั๊กไม่ใช่การปรับเปลี่ยนอะไรแล้ว นะครับผมอันนี้ก็เป็นสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพิ่ม tutorial ก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว ครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงผมฝาก ugphone และ ZRG Shop ด้วยนะครับส่วนคนที่ ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรกดไลค์คลิปนี้ก็พอแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้